สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iphonedroid.net กลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับ จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ สิบ ฟีเจอร์ใหม่ ที่จะมาพร้อมกับ iOS สิบหกจุดหนึ่ง และก็ iPadOS สิบหกจุดหนึ่ง ที่จะมาในปลายปีนี้ครับ ซึ่งแต่ละฟีเจอร์นะครับต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ Apple นะครับก็ได้ออกอัปเดต iOS 16 เวอร์ชันเต็มให้กับผู้ใช้งานทั่วไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าใครได้ใช้งานไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lock Screen ที่ปรับแต่งได้มากขึ้น แก้ไขข้อความใน iMessage ปรับปรุง Focus Mode และก็อีกเพียบเลย แต่ก็ยังมีอีกหลายฟีเจอร์นะครับที่ยังไม่ถูกปล่อยออกมา ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับฟีเจอร์เหล่านี้กัน มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกนะครับนั่นคือ iCloud Share Photo Library ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับน่าสนใจมากๆ เพราะทำให้เราสามารถแชร์รูปภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ยกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น โดยเป็นการแชร์รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับผ่านแอป Photo นั่นเอง อย่างสมมติเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เครื่อง iPhone ของคนคนนึงถ่ายนะครับ แล้วไปกันหลายคนเนี่ยก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้เพื่อแชร์รูปภาพต่างๆนะครับให้กับทุกคนได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับก็ยังไม่เห็นใน iOS 16 เวอร์ชันเต็มที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ แต่คาดว่าจะมาในปลายปีนี้ ผู้ใช้งานนะครับสามารถตั้งค่า Library ที่ใช้งานร่วมกันได้ ผ่านอินเทอร์เฟซ Pop-up หรือว่าผ่านตัวเลือกการตั้งค่านะครับที่อยู่ในส่วนของการตั้งค่าของแอป Photo ซึ่งระบบก็จะมีขั้นตอนพร้อมคำแนะนำให้ทำตาม คนที่ทำการแชร์รูปภาพจะเป็น host นะครับ และก็สามารถเพิ่มผู้เข้าร่วมได้โดยการเชิญผ่านข้อความ หรือว่าผ่านลิงก์ได้สูงสุด ห้า คน หลายคนนะครับพอได้ยินฟีเจอร์นี้ปุ๊บ ก็อาจจะกังวลว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดเรามีรูปภาพหรือว่าคลิปนะครับที่ไม่อยากแชร์ แล้วเกิดเผลอกดลงไปเนี่ยจะทำยังไง ซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตอนที่เราเพิ่มรูปภาพหรือว่าวิดีโอลงไปใน Library ที่ต้องการแชร์อันนี้นะครับ ก็จะมีการ preview ให้ดูก่อน ถ้าเกิดว่าทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ยเราค่อยกดแชร์ อันนี้นะครับหมดกังวลไปได้เลย ผู้ใช้แต่ละคนที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมใน iCloud Share Photo Library อันนี้นะครับ จะสามารถเพิ่มแก้ไข เพิ่มแคปชั่นให้กับรูปภาพ กดชื่นชอบ และก็ลบรูปภาพได้ เหมือนกับว่าคลังอันนี้นะครับ เป็นรูปภาพของตนเองเลย และก็ไม่มีสิทธิ์จำกัดด้วย และก็ผู้เข้าร่วมทุกคนก็จะมีสิทธิ์เหมือนกัน และก็สามารถตั้งค่ารับการแจ้งเตือนเมื่อมีคนลบรูปภาพออกจาก Library ที่ใช้งานร่วมกันนี้ได้ และรูปภาพที่ถูกลบนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เพิ่งลบล่าสุด เพื่อให้เราสามารถเรียกคืนได้ง่ายมากขึ้น อีกหนึ่งความสามารถนะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกับ iOS 16 แต่ว่ายังไม่เปิดใช้งานในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Live Activity หรือว่าการแจ้งเตือนแบบสดนะครับจากแอปต่างๆ เช่น การแจ้งเตือนของไรเดอร์นะครับที่กำลังมาส่งอาหาร ผลสกอร์การแข่งขันกีฬานะครับ ผ่านหน้า Lock Screen หรือว่า Dynamic Island Live Activity อันนี้นะครับก็จะปรากฏที่ด้านล่างของหน้าจอล็อกนะครับ ถ้าใครใช้ iPhone สิบสาม หรือว่ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยรวมไปถึง iPhone สิบสี่ แล้วก็ iPhone สิบสี่ Plus นะครับที่ไม่มีรอยบากแบบ Dynamic Island เนี่ยก็จะแสดงในหน้าจอล็อกปกติ แต่ถ้าใครใช้ iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ Live Activity ตรงนี้นะครับก็จะแสดงใน Dynamic Island เมื่อเราปลดล็อกตัวเครื่อง หรือบนหน้าจอล็อกนะครับ เมื่อตัวเครื่องล็อกอยู่ หรืออยู่ในโหมด Always on Display เมื่อ iOS สิบหกจุดหนึ่ง อาร์ ซี พร้อมใช้งานแล้วนะครับ คาดว่านักพัฒนาเนี่ยก็จะสามารถส่งแอปที่รองรับ Live Activity อันนี้นะครับ ไปยัง App Store ได้ ฟีเจอร์นี้นะครับก็ยังรองรับแอป ที วี ของ Apple สำหรับกีฬาลีกบางลีกอีกด้วย รวมไปถึง เอ็ม แอล บี นะครับสำหรับผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร บราซิล เม็กซิโก ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ พร้อมกับ เอ็น บี เอ และก็ Premier League นะครับสำหรับผู้ใช้งานเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และก็แคนาดาด้วย ฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน iPhone สิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ เอส โอ เอส ผ่านดาวเทียม หรือว่าการส่งข้อความขอช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผ่านดาวเทียม ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากๆ ถ้าหากเราไปในที่ที่ไม่มีสัญญาณมือถือจริงๆนะครับ เราสามารถส่งข้อความฉุกเฉินกลับมาได้ ทั้งนี้ฟีเจอร์ดังกล่าวนะครับจะปล่อยให้อัปเดตกันในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน ซึ่งฟีเจอร์ เอส โอ เอส ผ่านดาวเทียมที่มีอยู่บน iPhone สิบสี่ อันนี้นะครับ เป็นการประสานส่วนประกอบแบบเฉพาะเข้าเป็นหนึ่งเดียวนะครับกับซอฟต์แวร์ เพื่อให้สายอากาศสามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้โดยตรง และก็รองรับการส่งข้อความผ่านบริการฉุกเฉิน เมื่ออยู่นอกพื้นที่ให้บริการเซลลูลาร์หรือว่า Wi-Fi นั่นเองครับ แต่ฟีเจอร์นี้นะจะใช้งานได้เฉพาะในสหรัฐอเมริกา และก็แคนาดาก่อนเป็นที่แรก ฟีเจอร์ถัดมานะครับก็จะเป็น Apple Music Classical ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ Apple ประกาศซื้อกิจการบริการเพลงคลาสสิก Primephonic และกล่าวว่ามีแผนจะเปิดตัวแอป Apple Music Classical ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการรวม ยู ไอ ของ Primephonic เข้ากับฟีเจอร์เพิ่มเติม ทั้งนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นแอปดังกล่าวในปัจจุบัน แต่เชื่อว่าในปลายปีนี้น่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมให้เราได้ทราบกันแน่นอนครับ ใน iOS สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Clean Energy Charging ซึ่งจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยพลังงานสะอาด ซึ่งฟีเจอร์ใหม่นี้นะครับ Apple กล่าวว่ามีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของ iPhone โดยปรับเวลาในการชาร์จนะครับให้เหมาะสมเมื่อมีการใช้แหล่งพลังงานที่สะอาดกว่า แต่ว่าฟีเจอร์นี้นะครับจะเปิดใช้งานเฉพาะในสหรัฐอเมริกาก่อน ฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งาน iPhone หลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ Apple Fitness Plus สำหรับผู้ใช้งานที่ไม่ได้ใช้ Apple Watch Apple Fitness Plus จะพร้อมใช้งานสำหรับผู้ใช้งาน iPhone ที่ไม่มี Apple Watch นะครับบน iOS สิบหกจุดหนึ่ง iPadOS สิบหกจุดหนึ่ง และก็ tvOS สิบหกจุดหนึ่ง หากไม่มี Apple Watch นะครับผู้ใช้งาน iPhone เนี่ยก็จะไม่เห็นตัววัดแบบเรียลไทม์อย่างเช่น อัตราการเต้นของหัวใจ และก็แคลอรี่ที่เผาผลาญระหว่างการออกกำลังกายสำหรับ Apple Fitness Plus นะครับเปิดตัวในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ และก็มีคลังวิดีโอการออกกำลังกาย และก็วิดีโอการฝึกสมาธิมากกว่า สามพัน รายการ โดยมีเนื้อหาใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาทุกสัปดาห์ และมีบริการแบบสมัครสมาชิก ให้บริการผ่านแอป Fitness บน iPhone iPad และก็ Apple ที วี ใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับราคาในสหรัฐก็ตั้งไว้ที่ ก้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือน หรือว่า เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อปี ฟีเจอร์ถัดมาก็น่าสนใจเหมือนกันครับ Apple เตรียมเปิดใช้งานแอปไวท์บอร์ดดิจิตอลที่ชื่อว่า Freeform สำหรับ iPhone และก็ iPad ในช่วงปลายปีนี้ โดยฟีเจอร์เด่นของแอปนี้นะครับคือทำให้สามารถทำงานร่วมกับเพื่อน ครอบครัว และเพื่อนร่วมงานได้บนไวท์บอร์ดเสมือนจริงนะครับ โดยไม่ต้องกังวลกับรูปแบบและก็ไซส์ของหน้าจอ พร้อมรองรับ Apple Pencil อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย Freeform นะครับยังรองรับไฟล์ส่วนใหญ่ที่เราใช้งานกันอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝังและก็ดูตัวอย่างรูปภาพ วิดีโอ เสียง ไฟล์เอกสารต่างๆนะครับ และรวมไปถึงลิงก์เว็บได้ทั้งหมดภายใน Canvas แถมยังสามารถเลือกและก็ย้ายข้อความ หรือย้ายภาพวาดและก็จัดเรียงใหม่ได้ตามต้องการ นอกจากการทำงานร่วมกันแล้วนะครับ ก็ยังสามารถแชทคุยกันผ่าน iMessage หรือว่าจะวิดีโอคอลหากันผ่าน FaceTime ด้วยการแตะใน Canvas ที่กำลังทำงานร่วมกันได้ ฟีเจอร์ถัดมานะครับก็จะเป็นการรองรับอุปกรณ์ Matter ในแอป Home Matter เป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อที่จะช่วยให้อุปกรณ์ใน Smart Home ที่เข้ากันได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นในหลายแพลตฟอร์มนะครับ รวมถึง HomeKit ของ Apple Alexa ของ Amazon และก็ Google Home บน iPhone iPad และก็ Mac Apple นะครับก็เตรียมสนับสนุน Matter ในการออกอัปเดตที่จะมาในช่วงปลายปีนี้ ฟีเจอร์ถัดมานะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็รอคอยกันเยอะเหมือนกันนั่นก็คือการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ใน iPhone รุ่นก่อนหน้า ในช่วงแรกที่ iOS หก ปล่อยออกมานะครับ iPhone บางรุ่นเนี่ยยังถูกจำกัดไม่ให้สามารถเปิดแสดงไอคอนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับ อย่างเช่น iPhone เท็น อาร์ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง mini และก็ iPhone สิบสาม mini แต่ในการอัปเดต iOS หกจุดหนึ่ง ที่จะมาในปลายปีนี้นะครับ iPhone รุ่นเหล่านี้เนี่ยก็จะรองรับการใช้งานได้ ฟีเจอร์สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Stage Manager สำหรับ iPad Pro รุ่นก่อนๆ ฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของ iPadOS สิบหก นะครับ อย่าง Stage Manager ที่ก่อนหน้านี้ Apple ได้ออกมาบอกว่าเครื่องที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ จะต้องเป็น iPad ที่ใช้งานชิป เอ็ม วัน ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าใน iPadOS หกจุดหนึ่ง ที่เป็นเวอร์ชันเบต้าสำหรับนักพัฒนานะครับ ก็ได้มีฟีเจอร์นี้เปิดให้ใช้งานได้ โดยเป็น iPad Pro นะครับที่ใช้ชิป เอ สิบสอง แซด และก็ เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ เชื่อว่าในเวอร์ชันปลายปีนี้นะครับ ก็คาดว่าจะเปิดใช้งานได้อย่างเป็นทางการ สำหรับฟีเจอร์ Stage Manager อันนี้นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ Multitasking ที่ออกแบบมาเพื่อจัดระเบียบเดสก์ท็อปให้ดีขึ้น เป็นการย่อหน้าจอแอป และก็จับรวมกันเป็นกลุ่ม อะไรที่กำลังทำอยู่นะครับ ก็จะอยู่ข้างหน้า ในขณะที่แอปพลิเคชันอื่นๆทั้งหมดนะครับที่ต้องการเข้าถึงก็จะพร้อมใช้งานได้อย่างง่ายดาย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ ฟีเจอร์ใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน iOS สิบหกจุดหนึ่ง และก็ iPadOS สิบหกจุดหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละฟีเจอร์เนี่ยน่าใช้งานมากๆ และใครที่กำลังรอคอยฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้อยู่นะครับ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงครับ และก็รอติดตามการออกอัปเดต iOS หกจุดหนึ่ง และก็ iPadOS หกจุดหนึ่ง ไปพร้อมๆกันได้ในช่วงปลายปีนี้ ในคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ หรือว่าอยากให้แนะนำการใช้งานฟีเจอร์ไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ